สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์เอรถมือสองเกรด A อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมตอนเดียว4x4นะคะ เป็นรีโวปี 2020 ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ใครที่กำลังมองหารถตอนเดียว4x4ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าคันนี้เป็นปี 2020 ไมล์ 61,000 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรีโวนะคะ 2.8 4x4 นะคะ หรือว่าตอนเดียว 4 wheel นั่นเองนะคะ รถเข้าใหม่คันนี้ไมล์ 62,000นะคะ ของแต่งครบชุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะคะ บันไดด้านข้างกันชนท้ายนะคะ เป็นรถเดิมเกรด A นะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ว่ารถไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะคันนี้ประวัติดีนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เอกสารนะคะใช้อะไรบ้างก็สามารถทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ รถเดิมๆนะคะ สีเทาดำปี 2020 519,000 บาทนะคะ ของแต่งเบิกใหม่ให้ครบชุด ไม่ว่าจะเป็นล้อบันไดข้าง กันชนด้านหลังนะคะแม็กไลเนอร์มีให้ครบนะคะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้รถคันนี้จอดอยู่สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ แต่เรามีหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพบุรีรัมย์นะคะ สามารถนะคะจับจองรถได้ทั่วประเทศนะคะ ส่งรถให้ถึงบ้านนะคะ